กินเต้าฮวยกับซาลาเปามันจะเข้ากันนี่
โอ้กินจังหวะแล้วก็
สอันนี้ของอำปาเขาเรียกหนมอะไรหนมเกียว
ถ้าเป็นมันดูเป็นขนมเกี๊ยวก็ได้ แต่ถ้าพูดถึงว่าสมัยก่อนก็เรียกว่าขนมขาไก่วะ
ไม่ใช่ขาไก่มันต้องเค็ม
อืม
แล้วถ้าภาษาจีนล่ะ
เพราะว่า
เขาเรียกอะไรอันเนี้ย
<laughs>
เขาเรียกอะไร
มันก็เหมือนปาท่องโก๋น้อยอะ
เออแล้วเขาเรียกอะไรล่ะ
ถ้าปาท่องโก๋เนี่ยเขาก็เรียกว่า อิ่วจาก๊วยอ่ะ
อิ่วจาก๊วย
อืม
อิ่วจาก๊วยมันปาท่องโก๋เลยดิ
เอออิ่วจาก๊วยกับปาท่องโก๋เลย
อืม
อืม
อันนั้น
คือแปลเป็นไทยแล้ว ก็อิว ก็คือน้ำมัน จ้าก็คือตอนเช้า เออ
เอานี้เรากินตอนเย็น <laughs> สูตรใหม่
เออ กล้วยก็คือขนม
อืม
ขนมที่ทอดน้ำมันร้อนๆตอนเช้าน่ะ
อืม
เนี่ย ก็แปลออกมาเอาไปซื้อไอ้ขนมที่ทอดน้ำมันร้อนๆตอนตอนเช้าอยู่ตรง
เต้าฮวยนี่ก็เต้าฮวย
อืม
ตรงตัว
ตรงเกลือ
แล้วซาลาเปาหน่อไม้ล่ะ
อืม เขาก็เรียกซาลาเปาวะ
หน่อไม้เขาเรียกอะไร ไส้หน่อไม้นี่เขาเรียกเขาเรียกว่าไง
อืม เต็กฟุ้ง
ฮะ
เต็กฟุ้ง
อะไรกุ้ง
เต็กซุ้งเต็กซุ้ง
เจ๊กจุ้ง
เต็กซุ้ง
เต็กซุ้ง
อืม
ต่อเต่าซอโซ่
อืมอืม
เต็กซุ้ง ไส้หน่อไม้ เนี่ย มีไส้หน่อไม้กับไส้หมูสับ ถ้าหมูสับเขาก็เรียกซาลาเปาเฉยๆไม่มีไส้หมูสับใช่ไหมหรือมีป่ะ
ก็คำว่าซาลาเปาก็แล้วแต่ข้างในจะเป็นอะไรล่ะ
อ่ะแล้วไส้ไส้หมูสับเขาจะเรียกว่าอะไร
ก็ไส้ <laughs> โอ้อะไรล่ะ
ก็สมัยก่อนนะถ้าพูดถึงซาลาเปานี่เขาก็มีแต่หน่อไม้อย่างเดียวใช่ไหม เขาไม่ได้มีไส้ประหลาดประหลาดใช่ไหม
เออหมู เออ ก็ซาลาเปาก็มีไส้หวานไส้ไก่ถั่วกวนนั่นแหละ ก็ซาลาเปาก็คือนั่นอยู่แล้ว
ถั่วกวนเรียกอะไรนะปาเคยเรียกให้ฟัง
เอาตา
เออใช่เลย อันเนี้ยใช่นี่ไส้ถั่วนี่ขนมเปี๊ยะนี่ เห็นแล้วก็นึกถึงของเรา <laughs> มีไอ้อ้วนมาร่วมเฟรมข้างหลังแล้ว